สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะมีชื่อเล่นว่าสร้างบ้านคุณภาพนะ วันนี้ก็ จะเทปูนนะครับบันไดทางเข้าอาคารนะ เป็นบันไดสาม step นะครับ ทีนี้ก็พอดีรถปูนมารอเลย เดี๋ยวเราก็ รีบอธิบายด้วยความรวดเร็วกันแล้วกันเนาะอันนี้เป็น น่าจะเป็นความเห็นเป็นความรู้สำหรับเจ้าของบ้านนะครับสำหรับที่จะสร้างบ้านนะครับว่าทำแบบเข้าแบบเหล็กแล้วก็ไม่ใช่เข้าแบบเหล็กเข้าแบบแล้วก็ผูกเหล็กเพื่อทำบันไดเนี่ยมันมีข้อ ต้องระมัดระวังหรือต้องดูยังไงบ้างอันดับแรกนะจะเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหม มันเป็นดินดินดินชี้ดินหน่อย อ่าดินนี่นะครับ คือถ้าไม่ถมดินก่อนนะก็ต้องใช้ปูนประมาณสองคิวแล้วมั้งนะตรงนั้นนะนะสองคิวบิกเมตรก็รวมๆก็ประมาณ สี่พัน กว่า ดังนั้นนะก็เลยใช้ดินถมมาก่อนนะให้ได้ระดับพอสมควรอ่าเสร็จแล้วเราก็เทลีนนะจำเป็นต้องเทลีนด้วยนะครับไม่ใช่ใช้ดินถมเฉยๆนะหลังจากนั้นอ่าตรงนี้มันมีคานอ่ามันมีเสานะ เสาที่เป็นเสาเข็มที่ตอกพร้อมกับจุดอื่นๆนะครับไว้แล้วนะแต่ว่ามีแค่นี้นะก็ตัดตัดหัวเข็มแล้วอยู่แค่นี้แล้วก็มีคานรับน้ำหนักนะครับทั้งหมดเนี่ยมานี่เลย มานี่เลยปึ๊บนะครับทีนี้การผูกเหล็กนะครับประเด็นที่สำคัญนะ ประเด็นที่สำคัญนะดูตรงนี้นะครับเนี่ยตอนที่เราเทพื้นเนี่ยชี้ตรงไหนที่เราฝากเหล็กไว้ ที่เราฝากเหล็กไว้ตรงนู้น นั่นนั่นนั่นตรงนั้นอ่าเราต้องฝากเหล็กไว้นะอย่างเงี้ยมีสองอันนะ layer บนกับ layer ล่างถ้าไม่ฝากไว้ทำไงก็ใช้วิธีเจาะเอานะเจาะเนี่ยไม่แข็งแรงเท่ากับฝากไว้นะถ้าลืมเสียบเหล็กนะตอนที่เราหล่อคานเนี่ยหล่อตรงเนี้ยเสียบเหล็กทิ้งไว้นะเอ่อมันก็จะไม่แข็งแรงเท่านะเพราะว่าตรงนี้มีสอง layer นะครับเอ่อมี layer แรกนะ ก็สูงขึ้นมาสองนิ้วเอ้ยไม่ใช่นิ้วหนึ่ง สองจุดห้า เซนแล้วก็ layer ที่สองเห็นไหมครับมันซ้อนกันอยู่นะก็เอามาอีก สองจุดห้า เซนนะครับอ่าและเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กเก้าก็มีความแข็งแรงบางทีเขาใช้เหล็กหกมิลอย่างนี้นะครับก็อาจจะไม่แข็งแรงนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นลูกเนี่ยเป็นลูกลูกนอนนะแล้วก็เป็นลูกตั้ง ลูกนอนลูกตั้งเป็นโครงเนาะทีนี้เอ่อตรงนี้มันจะมีความพิเศษนะสังเกตดูว่ามันจะมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะเดี๋ยวจะพามาดูเทคนิคการเทปูนนะเอ่อว่าเราจะใช้เทคนิคของความหนาแน่นของปูนเนี่ยที่มันไม่เท่ากันนะเราก็ค่อยๆเติมมาก็เหมือนเป็นแบบลอยอ่ะเราดูแล้วถ้าเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปนี่เลยนะไหลไปนี่เลยนะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะเอ่อมันมีอิฐเอ่อไม่ใช่มันมีหินแล้วมันมีทรายแล้วมันแล้วก็จะแข็งนิดนึงนั้นมันก็จะไม่ไหลโจ้ลงไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะถึงตอนนี้เนี่ยมันมี ข้อควรระวังอีกข้อที่สองนะครับเราจะมี slope ตรงนี้นะแต่ว่าเราทำตอนนี้ไม่ได้นะทำ slope slope นะให้สำหรับคนพิการเนี่ยเป็น wheelchair นะขึ้นไปได้เราก็เดี๋ยวจะฝากเหล็กไว้นะเสียบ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 ไว้นะตรงนี้ก็เหมือนกันเสียบเสียบไว้แต่เสียบตอนที่หลังจากที่เราเทปูนไปแล้วนะครับให้มันหมาดๆก่อนแล้วเสียบไว้นะครับส่วนจะทำแบบไหนเนี่ยค่อยว่ากันนะครับอ่าตรงนี้ก็ ข้อควรระวังนะครับก็ทวนอีกทีนะประเด็นก็คือดินดินตรงนี้มีประโยชน์นะครับดินเราใช้ดินแบบเนี้ย นะดินแบบนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะมันก็มีอยู่แล้วนะถมขึ้นมาให้ได้ระดับแล้วเราก็เอากดอัดนิดนึงตึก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 นะแล้วก็เทลีนไว้นะเทลีนไว้เสร็จแล้วก็มา ผูกเหล็กเนี่ยเห็นไหมครับผูกเหล็กก็จะมีการเจาะเข้าไปเนี่ยไหมตรงนี้ ชี้หน่อยชี้ตรงที่เราเจาะหน่อย เจาะเจาะเหล็กเข้าไป อ่าตรงนั้นไหมตรงนั้นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่ไงไม่ใช่ข้างล่าง
ตรงนั้นนะตรงนั้นนะเราไม่ได้ผูกก็ผูกไม่ได้นะก็เลยเสียบไม่ได้ก็เลยเจาะไว้ทีหลังส่วนข้างบนเนี่ยเราเราทำได้เนาะอ่าพวกนี้ก็มีนะอย่างเงี้ยเห็นไหม
มีครับมีหมดเลยครับเนี่ยฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเราก็คือ
คือเราเสียบ
มาเจาะใส่ทีหลังนะแต่มันก็ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเสียบไว้ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นปูนคอนกรีตเหลวอยู่นะครับอ่าทีนี้ตรงอื่นๆนะครับนอกจากตรงนี้นะมีสอง layer ตรงนี้ก็มีสอง layer เหมือนกันนะตรงนี้ก็เห็นว่ามีสอง layer เห็นไหมครับมันก็จะมีความแข็งแรงที่เวลาที่เราไปอาคารไหนบ้านไหนที่แบบว่าบันไดมันแบบ อยู่ไปสักสี่ห้าปีบันไดมันทรุดลงมาอย่างนี้นะก็เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ผูกเหล็กแน่นหนาแบบนี้เอาแค่ถมดินขึ้นมานะถมดินขึ้นมาแล้วก็เอา wire mesh วางหรือว่าเอาตะแกรงเหล็กแบบนี้แหละสานนะแล้วก็เทปูนทับเลยอย่างนั้นน่ะมันก็จะเขาเรียกว่าน้ำหนักของคอนกรีตจะกดทับแล้วดินข้างล่างมันก็บางทีมันก็ทรุดอยู่แล้วแหละนะทำให้มันทรุดลงมาแต่ตัวนี้มันไม่ทรุดนะเพราะว่ามันอยู่บนเสาเข็มนะบ้านก็เหมือนกันมันไม่ทรุดหรอกเพราะมันอยู่บนเสาเข็มและอยู่บนคานนะครับอันนี้ปัญหาคือตัวนี้มันจะทรุดนะครับนั่นก็เลยถ้าทำแบบนี้นะเห็นไหมครับมีสอง เอ่อชี้หน่อยสองอันสองเส้นเหล็กสองเส้นนู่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 น นู่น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 อ่าตรงนั้นมีสองเส้นนะอันเนี้ยเราเสียบฝากไว้ตั้งแต่ตอนที่เราหล่ออันนี้แล้วนะแล้วเราก็เอามาเป็นสอง layer นะแบบนี้ตรงนี้น้ำหนักปูนนะอ่าจะอยู่ที่นี่จะเกาะอยู่ที่เหล็กนะมันก็จะไม่ทรุดเห็นไหมครับมันไม่ทรุดแต่ถ้าไม่ได้ทำแบบเนี้ยถ้าเป็นการเจาะนะ บางทีเจาะแบบนี้ถ้าเจาะไม่ลึกพอนะมันก็จะทรุดได้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่เป็นไรเพราะมันไม่ได้รับน้ำหนักมากตรงที่ระดับมากอยู่ตรงนู้น นะข้างบนมีรับน้ำหนักข้างล่างก็รับน้ำหนักอีกนะที่เป็นเนี่ยเทคอนเป็นดินถมและเทลีนไว้เนี่ยมันก็จะรับรับน้ำหนักไว้สอง เขาเรียกว่าสองชั้นนะทำให้มันมีความแข็งแรงนะก็ไม่ทรุดง่ายๆนะตรงนี้ไม่ทรุดไม่ทรุดแน่นอนครับเพราะว่ามันมีคานตรงนี้อีกนะ คานตรงนี้อยู่บนเสาเข็มนะอ่าพวกนี้เกาะกันหมดเลย เนี่ยเกาะหมดเลย อ่าบันไดตัวเนี้ยใหญ่นะก็ตอนนี้เราเอามา สองจุดห้า คิวบิกเมตรนะครับอืมแต่ถ้าไม่ไม่ทำแบบนี้นะไม่ทำถมดินขึ้นมานะน่าจะเป็นประมาณ สามถึงสี่ละมั่งสี่คิวบิกเมตรเนาะอันนี้ก็ประหยัดไปได้นะแล้วนอกนั้นก็ตรงนี้จะไม่ทรุดนะเพราะทำคานรับไว้แล้วนะคานรับไว้เห็นไหมครับ คานรับไว้ เนี่ยไม่ทรุดแน่นอนนะครับอ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเอ่อ เทปูนแล้วเนี่ยเราจะลดปูนมารอแล้วนะครับเราก็ โอเคเทปูนได้เลย อ่าเราก็จะเทปูนแล้วนะครับตอนที่เทเดี๋ยวผมจะเอ่อถ่ายให้ดูด้วยกันแล้วกันเนาะ อ่าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนครับ